ครับพระอาจารย์ครับเคสกรณีคนถูกผีเข้าเจ้าสิง รู้ทั้งรู้ว่าช่วยได้เป็นสิ่งที่พระสงฆ์ควรทำไหมครับพระอาจารย์
ต้องดูก่อนว่าเราช่วยได้จริงไหมถ้าเราช่วยได้จริงก็ควรจะช่วยมันเป็นการโปรดสัตว์
ครับ ครับ
โปรดเมตตาโยมเพราะว่าโยมเอาไปเนี่ยถ้าเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาไม่ดีเนี่ย
อือฮึ
เขาถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็จะได้ทำความดีขึ้นต่อไป
ครับผม
นะแต่เป็นคนชั่วเราก็สามารถปรับให้เขาเป็นคนดีได้
อืม
นะและเป็นกิจที่พระควรจะช่วย
อือฮึ
ถ้าช่วยได้นะ
อือฮึ
ถ้าช่วยไม่ได้อย่ายุ่ง
อืม
เพราะว่ามันไปอวดไปมากไป
ครับผม
เป็นการอวดฤทธิ์มากไปแล้วทำไม่ได้แล้วก็เสียด้วย
อือฮึ
เพราะตัวเองทำไม่ได้ทำให้เขามันเสื่อมความเสื่อมมันมาเยือนด้วยเพราะทำไม่ได้แล้วอวดว่าได้อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าทำได้จริงมันไม่ยากหรอก
ครับผม
จริงๆจริงๆการปราบผีไม่ใช่ปราบนะอย่าเข้าใจผิด แต่ว่าช่วยให้เขาไปในทางที่ถูก
ครับผม
เท่านั้นเองไม่ได้ปราบผีไม่ได้ไปฆ่าผีไปทำร้ายผีไม่ใช่ไม่ได้ไปตีมาเอาไม้ไปตีเพี้ยงเพี้ยงในหนังไม่ใช่นะ
อือฮึ ครับผม
แต่เปลี่ยนให้เขาไปได้ หรือถ้าว่าเขาโดนบังคับกักขังก็ให้ปล่อยไป
โอ
เท่านั้นเอง้ เขาที่ถูกควรเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ไปทำร้ายเขาให้เขาเจ็บไม่ใช่
ครับ ต้องเจรจาก่อนไหมครับพระอาจารย์นะ
ไม่ใช่ฮะใช้จิตกันแหละไม่ใช่เจรจาแล้วก็บอกให้ไปว่าไปทางนี้ซะ
อื
เท่านั้นเองแล้วก็อุทิศกุศลให้เขา
ม อือฮึอือฮึ
ส่วนมากจริงๆเป็นอุทิศกุศลซะมากกว่า
ครับผม พระอาจารย์ครับพระอาจารย์เจอเคส แบบนี้มาก็หลายครั้งพระอาจารย์
ผีเข้าก็เจอ
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วเรา30 กว่าก็เจอ
ที่อาจารย์ช่วยคนหนึ่งอะที่ว่าเจ้าที่เล่นเหรอครับพระอาจารย์
เจ้าที่เล่นก็มี
อาจารย์ก็แผ่เมตตาให้
ใช่
ไม่ได้เอาของอะไรไปไล่เขานะฮะ
ไม่ใช่อย่างถ้าเจ้าที่แขกก็มี
ครับผม
ก็บอกให้เขาไหว้แขกเท่านั้นเองเขาต้องการความยอมรับเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อต้องทำให้มันถูกต้องนะพระอาจารย์
ใช่ใช่
ทุกอย่างถึงจะสงบ
ใช่
ถ้าทำไม่ถูกต้องเขาบันดาล
คืออยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขดีกว่า
อ่าฮะ
เท่านั้นเอง
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ไปปราบหรือไปฆ่าเขาหรือไปทำร้ายเขาไม่ใช่ไม่ใช่กิจอันนั้นไม่ใช่กิจจริงๆ
อืม ครับผม
แต่ถ้ากิจจริงๆก็คือการปองดองกันอยู่ด้วยกันศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาลบลานะ
อือฮึ
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาปองดองนะ
ครับผมครับผม โอ้โห อันนี้คือหลักเมตตาของศาสนาพุทธ
ใช่
ครับผม นมัสการครับพระอาจารย์ครับ